สติปัฏฐาน4คือมีสติเป็นบาทฐาน4อย่าง มีกาย เวทนา จิต แล้วก็ธรรม แยกเป็นสติให้เห็นกายในกาย จิตในจิต เวทนาในเวทนา และธรรมในธรรม สังเกตง่ายๆ โดยไม่ผ่านความนึกคิด ไม่ผ่านสมองเรา จะเห็นได้เองโดยอัตโนมัติ โดยผ่านการทำอานาปานสตินั่นเอง นี่เรียกว่า เห็นกายในกาย สติจะทันความคิด โดยปกติแล้วความคิดจะเกิดขึ้น โดยที่สติจับไม่ทัน นี่จึงเรียกว่า เห็นจิตในจิต ระหว่างทำอานาปานสติไปเรื่อยๆ จะเห็นสิ่งที่เข้ามากระทบตา หู จมูก กาย และใจ ความรู้สึกปรุงแต่งจะค่อยๆเกิดขึ้น จะเกิดอาการสุขบ้าง ทุกข์บ้าง รู้สึกชอบไม่ชอบ รู้สึกเฉยๆ อาการเหล่านี้เรียกว่า เวทนาในเวทนา พิจารณาต่อไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นว่า ความสุขนี้ก็ไม่เที่ยง ความทุกข์ก็ไม่เที่ยง เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับ เปลี่ยนแปลงแบบนี้ไปเรื่อยๆ พูดง่ายๆคือยึดถือสิ่งใดไม่ได้เลย จนกระทั่งเราภาวนาไปเรื่อยๆ จะเห็นว่ามีอย่างเดียวที่ไม่เกิดและก็ไม่ดับ นี่เรียกว่า เห็นธรรมในธรรม ข้อดีของการฝึกสติปัฏฐาน4คือ เราพยายามรู้เนื้อรู้ตัวอยู่เสมอ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าฐานกายเราไม่มั่น จิตเราของเราก็จะหลุดได้ง่ายๆ ให้เราตั้งกายให้มั่นก่อน ก็คือการฝึกให้รู้เนื้อรู้ตัวอยู่เสมอ ไม่ว่าเราจะทำอะไร ก็รู้สึกตัวอยู่เสมอ ขยับมือก็ให้รู้ว่าขยับมือกำลังกิน ก็ให้รู้ว่าตัวเองกำลังกิน ยืน เดิน นั่ง นอน อาบน้ำ ทำงาน หรือทำอะไรก็ตาม ให้เราค่อยๆมีสติอยู่กับลมหายใจ ค่อยมีสติอยู่กับกาย หายใจเข้า ค่อยๆฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วสติเราจะตั้งมั่นได้เอง ปกติใช่ไหมครับ ความคิดของเราจะเกิดขึ้นตลอดเวลา เกิดขึ้นตลอดเวลา แต่เวลาที่เราเอาจิตมารู้ลมหายใจเข้าออก ความคิดมันจะดับ เพราะว่าสองสิ่งนี้ไม่สามารถที่จะเกิดได้พร้อมกัน ถ้าตอนนี้เรารู้ลมอยู่ ความคิดดับ ถ้าสมมติกลับมาดูลมลมเราหายแล้วนะ ความคิดเกิด ความคิดเกิดแล้วนะ กลับไปคิดต่อ กลับไปคิดต่อ กลับมาดูลม จะแบบนี้อยู่เรื่อยๆ แบบนี้อยู่ตลอดเวลา ฝึกให้เป็นบาทฐาน ให้ตั้งมั่นก่อน เอากายก่อน และจะค่อยๆไปเวทนา และจะค่อยๆไปจิต และจะค่อยๆเห็นธรรม ไม่ว่าเราจะทำอะไรในชีวิตประจำวัน ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิอยู่ตลอดเวลาก็ได้ อย่างหนึ่งที่ต้องมีเลยคือความเพียร ฝึกไปเรื่อยๆ แล้วจะเห็นเอง เพราะทุกอย่างคือปัจจตัง